เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆครับผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันครับ คันนี้ราคาถูกด้วย รถเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆ เดิมยันแม็กกันเลยทีเดียว เป็น Nissan Sunny neo โฉมท้ายแตงโมครับ สภาพดีสีสวยพร้อมใช้งานเลยครับ หน้าตาหลักแสนราคาหลักหมื่นครับ คันนี้ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ สวยเงางาม ภายในเป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับ สวยสะอาด ราคาไม่มีผุครับ เคยติดแก๊สหัวฉีดนะครับไม่ได้ลงเล่มนะครับ ติดแก๊สหัวฉีดแต่ไม่ได้ลงเล่ม เอกสารชุดโอนมีให้ครบๆนะครับ ราคาเรียบๆไม่มีพลิกคว่ำชนหนักครับ ภายในเบาะหนังสวยหรูตัดแผงลายไม้ครับ สไตล์ วี ไอ พี เลยนะครับ สวยๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาถูกๆ ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกชมกันประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วย ห้องโดยสารสะอาดนะครับเงางาม เบาะหนังเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่มีขาด ห้องเครื่องเดิมๆครับ เข็บซ้ายขวาซอกหลืบเดิมๆ ภาษี หกหก นะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ